คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหุ้นดาวโจนส์กันต่อ หุ้นดาวโจนส์เมื่อคืนออก 75518 75518 มาเลข7ตัวฟัน มาเลข1สูตรที่2แต่จับคู่ไม่ถูกนะครับ สูตรที่1มาเลข7สูตรที่2มาเลข1สูตรที่3ผิดไปนะครับ ก็ถือว่าเลขวิ่งเราก็ยังมาตัวหนึ่งอยู่ ก็ยังมาเลข7เพราะฉะนั้นเราจะใช้สูตรเดิมในการคำนวณนะครับ สูตรยังไม่หลุดเราก็ยังจะใช้สูตรเดิม ถ้าสูตรหลุดเมื่อไหร่เราถึงจะเปลี่ยนสูตรใหม่ ยกสูตรขึ้นมาใหม่ ถ้าเลขวิ่งยังเข้าเราก็จะใช้สูตรเดิมนะครับ มาดูวิธีคิดวิธีคำนวณกันต่อ75518 75518เข้าที่เลข7หลักร้อยนะครับ หลักร้อยเข้า3งวด นอกนั้นเข้าหลัก10หลักหน่วยอย่างนั้น เข้ายาวมาก เอามาดูวิธีคิดวิธีทำกัน สูตรมีอยู่ว่าหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง ได้เท่าไหร่ก็มาบวก5คงที่นะครับ หน่วยล่างบวกกัน2ครั้ง หน่วยล่างคือเลข8บวกหน่วยล่างคือเลข8บวกกัน2ครั้งนะครับ8บวก8ได้16ลงท้ายเลข6 6บวก5คงที่นะครับ อย่าลืมบวกเลขคงที่ด้วย6บวก5ได้11ลงท้ายเลข1เพราะฉะนั้นดาวโจนส์ของเรา วันที่28กุมภา จะได้เลขเด่น6และเลข1นะครับ ดาวโจนส์ VIP 28 กุมภา เลขเด่นของเราได้ที่ เลข6และเลข1เลข6และเลข1นะครับ เด่นสูตรที่2จะได้เลข8และเลข9ส่วนสูตรเด่นสูตรที่3จะได้เลข5และเลข7นะครับ จะฟันให้สูตรแรก เลขเด่น เลข6และเลข1ก็เอามาจับชุดเลย จะได้ 68 69 65 และ 67 นะครับ เอาเด่นตัวที่2มาจับ ก็จะได้ 18 19 15 17 นะครับ แอดจะฟันให้4ชุดนี้ ส่วนใครจะ กันตัวรองไว้ด้วยก็ได้ หรือใครจะเอาไปวินจับวินเองก็ได้ จับวินจับมัดเองเลยก็ได้ 85 87 อย่างนี้ก็ได้ 95 97 อย่างนี้ก็ได้ เพราะตัวเด่นๆแอดจะดึงออกมาให้หมดแล้ว ทั้ง3สูตร นี่คือสูตรที่1นี่คือสูตรที่2นี่คือสูตรที่3แต่จะทำให้ดูแค่สูตรเดียวนะครับ ถ้าทำให้ดูทั้งหมด คลิปมันจะยาวเกิน ส่วนใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาที่ KN 78999 วางให้ทุกหุ้นทุกหวยตลอดทั้งวันนะครับ มาชิกแคปหน้าจอไว้เลย ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย